ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย สงสารจึงเก็บเอามาเลี้ยงโดยไม่รู้ สุดท้ายจะเป็นอย่างไร คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย กลับต้องตายด้วยพิษงู โหช่างน่าสงสารชาวนาคนนี้จังเลยนะคะนักเรียน ถ้าอยู่กับคุณครูการนารีนะ คุณครูการนารีจะจับงูฟาดฟาดฟาดเลยนะคะ เอาให้ตายเลย แล้วก็จับงูไปหาคุณหมอเลยค่ะ เพื่อให้คุณหมอนั้นฉีดเซรุ่มแก้พิษงู แค่นี้ชาวนาก็ไม่ตายแล้วนะคะ แต่นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเซรุ่มแก้พิษงูคืออะไร ถ้าสงสัยเดี๋ยวไปหาคุณครูการนารีเลยค่ะ ให้คุณครูการนารีช่วยอธิบายหน่อยว่าเซรุ่มคืออะไร พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ครูการนารี ภูมิคุ้มกันก่อเองหรือที่เราเรียกว่า active immunization นะคะ เป็นภูมิคุ้มกันที่ร่างกายเราเนี่ยสร้างขึ้นภายหลังจากที่เราได้รับการฉีดวัคซีนนะคะเข้าไปในร่างกาย การฉีดวัคซีนนะคะก็จะเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเช่นเดียวกับการรับเชื้อนะคะ รับเชื้อโรคเนี่ยจากธรรมชาติ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือนะคะเราเป็นคนสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านเชื้อโรคเองนะคะ นี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวัคซีนที่เขาฉีดให้เราเนี่ยนะคะ มันทำมาจากอะไร แล้วร่างกายเราสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีขึ้นมาได้อย่างไรนะคะอันแรกเลยถ้าเป็นวัคซีนที่ผลิตจากท็อกซอยนะคะ ท็อกซอยก็คือการที่นะคะนำพิษของแบคทีเรียมาทำให้หมดฤทธิ์แต่ยังสามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้นะคะ ซึ่งพอเราฉีดเข้าไปปุ๊บนะคะ เราอาจจะมีการ ตอบโต้เล็กน้อยของร่างกายอย่างเช่นการมีไข้นะคะ ตัวอย่างวัคซีนพวกนี้อย่างเช่นวัคซีนคอตีบหรือวัคซีนบาดทะยักนะคะ หรืออาจจะเป็นวัคซีนประเภท ที่ทำมาจาก inactivated นะคะก็คือเอามาจากเชื้อโรคที่ตายแล้ว หรืออาจจะเป็นบางส่วนนะหรือส่วนประกอบบางส่วนของเชื้อโรคเท่านั้นนะคะมาทำเป็นวัคซีนนะคะฉีดกระตุ้นให้กับเรานะคะโดยนะคะอาจหลังจากที่ฉีดไปเนี้ยอาจจะมีไข้ร่วมด้วยนะคะตัวอย่างก็มีวัคซีนตับอักเสบทั้ง A แล้วก็ B นะคะมีวัคซีนไอกรนนะคะวัคซีนไข้สมองอักเสบโปลิโอแล้วก็ไข้หวัดใหญ่นะคะหรือเป็นวัคซีนที่ผลิตจาก live attenuated นะคะก็คือเป็นการใช้เชื้อโรคที่อ่อนฤทธิ์นะคะจนไม่สามารถทำให้เกิดโรคนะคะแต่ว่ายังสามารถที่จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยเขาบอกว่าร่างกายเราจะยังไม่แสดงปฏิกิริยาทันทีนะคะตัวอย่างเช่นวัคซีนโปลิโอชนิดรับประทานนะคะ วัคซีนหัดเยอรมันคางทูมนะคะวัคซีนวัณโรคหรือวัคซีนอีสุกอีใสนะคะที่เราฉีดกันเข้าไป ในการฉีดวัคซีนบางครั้งเนี่ยนะคะเราจะต้องมีการกระตุ้นเป็นระยะระยะใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะว่าวัคซีนบางชนิดเนี่ยเราได้รับเพียงครั้งเดียวก็สามารถที่จะป้องกันโรคได้แต่ว่าบางชนิดเนี่ยต้องได้รับเป็นระยะต่อเนื่องนะคะเพราะว่าวัคซีนจากเชื้อโรคแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการคุ้มกันร่างกายจากโรคไม่เท่ากันนะคะดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปความเข้มข้นของแอนติบอดีในเลือดก็จะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้วัคซีนเป็นระยะเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างแอนติบอดีในความเข้มข้นที่เพียงพอสำหรับการที่จะรับมือกับการติดเชื้อได้นะคะอย่างตัวอย่างเช่นนะคะวัคซีนนะคะคอตีบเนี่ยนะโรคคอตีบไอกรนบาดทะยักมีครั้งที่1นะเมื่อเราต้องฉีดตอน2เดือนใช่ไหมคะมาอีก4เดือนก็ต้องฉีดกระตุ้นอีกนะคะ6เดือนก็กระตุ้นอีกนะคะแล้วก็มา1ปีครึ่งก็ต้องกระตุ้นอีกนะคะแล้วก็มาตอน 4-6 ปีก็มีการกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นการเพื่อที่จะให้ร่างกายเราเป็นไงคะสร้างแอนติบอดีนะคะให้มีความเข้มข้นนะคะเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันนะหรือ เป็นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูภูมิคุ้มกันรับมาหรือ passive immunization นะคะต่างจาก ก่อเองยังไงนะคะภูมิคุ้มกันรับมานะคะเป็นภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นทันทีเลยหลังจากที่เราฉีดเซรุ่มนะคะเข้าไปในร่างกายเพื่อป้องกันและก็รักษาโรคบางชนิดเพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นภูมิคุ้มกันประเภทที่ เหมือนเราฉีดแอนติบอดีเข้าไปเลยนะคะเข้าไปต่อต้านเฉพาะโรคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะกำจัดแอนติเจนได้ทันทีนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ แอนติเจนอะไรนะเซรุ่มแก้พิษงูใช่ไหมโดนงูกัดมา เราก็ต้องจับงูไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปให้คุณหมอนะคะถ้าจับไม่ได้ก็ต้องจำลักษณะใช่ไหมคะของงูที่กัดเราได้นะคะ ไปให้คุณหมอเพื่อที่จะได้บอกว่าเป็นงูประเภทไหนนะคะ คุณหมอก็จะได้เอาเซรุ่มนะคะ มาฉีดให้เราได้ถูกนะคะ มันก็จะไปอะไรคะทำลายพิษงูได้ทันทีเลยนะคะ ทีนี้นะคะภูมิคุ้มกันรับมาจากการฉีดเซรุ่มนะคะ ก็จะเป็นการฉีด อะไรคะผลิตผลของเลือดสัตว์หรือมนุษย์ที่ มีที่เรารู้แล้วว่าเขามีภูมิคุ้มกันนะคะฉีดสารเหล่านั้นเข้าไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นร่างกายเราไม่ต้องสร้างภูมิคุ้มกันเองเลย เรารับมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายเราเป็นไงคะมีภูมิคุ้มกันทันทีเลยนะคะอย่างเช่นการฉีดเซรุ่มพิษงูนะคะโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยค่ะบาดทะยักหรือคอตีบนะคะซึ่งการผลิตเซรุ่มนั้นเขาก็จะมีการผลิตนะอย่างเช่นเซรุ่มแก้พิษงูเนี่ยเขาก็จะเอาพิษงูเนี่ยฉีดนะคะทีละน้อยให้กับม้าใช่ไหมคะม้าก็สามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นมาต่อต้านนะคะเราก็เอาน้ำเหลืองจากม้าเนี่ยมา สกัดนะคะเพื่อเป็นเซรุ่มนะคะมาฉีดให้กับเราเพราะฉะนั้นน้ำเหลืองของสัตว์นะคะที่มีสารต่อต้านโรคเนี่ยเราก็จะเรียกว่าแอนตี้ท็อกซิน อันนี้เปรียบเทียบให้ดูระหว่างนะคะภูมิคุ้มกันแบบนะคะก่อเองแล้วก็ภูมิคุ้มกันรับมาจะต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียนะคะถ้าเป็นภูมิคุ้มกันแบบก่อเองเห็นไหมคะเป็นการให้แอนติเจนนะคะเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองนะคะแล้วก็การเกิดภูมิคุ้มกันเนี้ยนะคะหลังจากที่เรารับวัคซีนเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะไม่ใช่ฉีดเข้าไปปุ๊บร่างกายเราจะสร้างเลยเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างแอนติบอดีก็จะค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็แต่ว่าข้อดีคือภูมิคุ้มกันอันนี้หรือแอนติบอดีก็จะอยู่ในร่างกายเราได้นานนะคะบางทีก็เป็น10 ปีเลยนะคะเราถึงค่อยไปฉีดกระตุ้นใหม่นะคะ แล้วก็ในระบบภูมิคุ้มกันเราก็สามารถที่จะจดจำเชื้อโรคได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น ติดเชื้อตัวเก่าเข้ามาอีกนะคะร่างกายเราก็จดจำเชื้อโรคก็จะทำลายเองนะคะแต่ถ้าเป็นนะคะภูมิคุ้มกันแบบรับมา passive เนี้ยก็คือเป็นการให้แอนติบอดีนะคะหรือภูมิคุ้มกันต่อโรคนะคะเป็นการป้องกันโรคนะคะซึ่งนะคะมันจะเกิดขึ้นได้ทันทีเลยเพราะเรารับอะไรคะแอนติบอดีเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นฉีดปุ๊บนะก็สามารถที่จะ ทำลายแอนติเจนได้เลยแต่ข้อเสียของเขาคือเขาอยู่กับเราไม่นานเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนโดนงูกัดไปฉีดและโดนงูกัดอีกเป็นไงคะก็ต้องไปฉีดอีกนะคะเพราะว่า มันไม่จดจำเชื้อโรคนะคะนี่คือข้อดีข้อเสียของภูมิคุ้มกันรับมาแล้วก็ก่อเอง ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะ ถึงข้อแตกต่างระหว่างวัคซีนกับเซรุ่มนะคะและตอนนี้นะคะวัคซีนนะคะป้องกันโรคโควิด -19 ก็ถือเป็นหนึ่งในความหวังของการเอาชนะเชื้อไวรัสมรณะนะคะ ตัวสำคัญใช่ไหมคะซึ่งนักวิจัยนะคะจากนานาประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ตอนนี้ก็เร่งนะคะเร่งดำเนินการพัฒนาวัคซีนตัวนี้อยู่เพื่อที่จะพิชิตไวรัสนะคะโควิด -19 ตัวนี้นะคะโดยเขาบอกว่านะมันมีการพัฒนามากกว่า 150 ประเภทแล้ววัคซีนนะคะสำหรับวัคซีนทั้งหมดที่กำลังคิดค้นพัฒนาขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป้าหมายก็เพื่ออะไรคะสร้าง ระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายให้สามารถที่จะต่อสู้แล้วก็เอาชนะต่อเชื้อไวรัสนะคะทำให้บางครั้งเนี่ยวัคซีนนะคะอาจจะออกฤทธิ์รุนแรงนะคะกว่าการติดเชื้อไวรัสโดยธรรมชาติและอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อร่างกายดังนั้นนะคะ การผลิตวัคซีนเนี่ยนะก็จะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเพื่อที่ต้องทดสอบก่อนนะคะและให้แน่ใจว่ามันจะต้องไม่เกิดผลกระทบต่อร่างกายของมนุษย์เรานะคะดังนั้นมาตรการที่ดีที่สุดนะคะในการต่อสู้กับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย มีวิธีเดียวก็คือการป้องกันไม่ให้ตัวเราของเราติดเชื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมจำกัดการเดินทางสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆตามที่องค์การอนามัยโลกได้บอกไว้นะคะที่มันเน้นย้ำให้เราปฏิบัตินะคะก็จะทำให้เราห่างไกลนะคะโรคโควิด -19 ได้เพราะงั้นก็ฝากนักเรียนทุกคนนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็อย่าลืมสรุปความรู้ลงในแบบบันทึกนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันในบทเรียนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ